แป๊บนึงนะ มาหาที่
คนดูเฟรมให้ด้วยนะ
จะเด่นกว่าของที่อื่นเขา
ได้ไหม
กลางกลางกลางดีกว่า
กลางกลางเลย เนี่ย
กลางดีกว่า
กลางไหม
กลางกลางดีกว่า
คนบัตรกูด้วยนะ
แพท
ล้มแหแล้วค่ะ
ล่มแห่ไม่มันต้องไป
แป๊บนึงนะ
มันต้องไป
ไม่ได้ว่ะ
ตัวออกเลยเมื่อย
มันเป็นเงี้ยนะ
อยากให้ต่อเถอะ
เดี๋ยวกูถ่าย
เสือมองเห็นชัดปะ
เก๋เลยอ่ะวันเนี้ย
ใช่
หรือว่ามันแดดลงหน้าอยู่ใช่ไหม มาไหม
แป๊บนึงขอถ่ายรูปไปนะครับกล้องนี้นะครับกล้องลายเสือครับกล้องลายเสือ กล้องลายกล้องนี้นะครับกล้องนี้มีความสุขครับมีความสุขครับมีความสุขเปิดบ้านมีความสุข
กล้องนี้ด้วยค่ะกล้องนี้ด้วยค่ะตรงนี้นะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงมึงก็ต้องพูดดีกว่า
แต่การมองมันไม่ชัดอ่ะมันเป็นแบบมันเงาเงา แล้วคนเขาใส่กันได้ไงวะคุณ
ขอกล้องนี้หน่อยนะครับกล้องนี้หน่อย
ได้เลยค่ะ การตรงกลางค่ะตรงกลางค่ะตรงนี้นะคะ1 2 3น้องเสือกดหน้าลงนิดนึงค่ะ
กล้องนี้นะคะพี่การ
กล้องลายเสือทีครับกล้องลายเสือเมื่อกี้นี่เป็ดพี่การครับกล้องนี้พี่การ
กล้องเนี้ยบ่อย
วันนี้แต่งหน้าสวยเราต้องหลายมุมครับ
กล้องนี้บ้างนะคะ
โอเค
ปรับแสงลง1 2 3ค่ะ
เริ่มเลยครับวันนี้คืออะไรยังไงเปิดบ้าน
โหร้อนเดี๋ยวนะ
แม่บอกร้อน
ร้อนร้อน อะไรยังไงต้องถามมาเลยสิคะ อะไรยังไง
ประเด็นที่มันเกิดขึ้นหลังจาก
อ๋อสองคนนี้นะคะอันนี้ต้องให้ใครพูดก่อน
ให้แม่พูด
ให้เอมมี่พูดก่อนดีกว่าเพราะว่าเอมมี่กับเสือต้องพูดก่อน
ก็จริงๆแล้วที่โพสต์รูปวันนั้นมันจะเป็นวันที่เอมมี่ขอบคุณพ่อกับแม่ที่ไว้วางใจให้เอมมี่ได้เข้ามาดูแลเสือที่เอมมี่โพสต์นะคะแล้วก็ คือจริงๆอ่ะมันก็ผิดตรงที่เอมมี่ไม่ได้พูดว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวแหละเอาบอกตรงๆเนาะ กล้าพูดตรงนี้ได้เลยว่าหนูไม่กล้าที่จะพูดว่าหนูเป็นผู้จัดการเสือ อ่ะฮะเพราะ มันทำตัวยากมากด้วยความที่เขามีโปรไฟล์ที่ดีอยู่แล้ว background แน่นมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยความที่คุณพ่อเขาเป็นศิลปินแนวหน้าของเมืองไทยมันเลยทำให้เอมมี่ไม่กล้าที่จะพูดว่าใช่มันรู้สึกกดดันว่า แล้วเราจะไปดูแลลูกเขาได้เหรอแล้วหนูกลัวที่สุดคือคอมเมนต์ว่ามึงดูแลตัวเองมึงให้รอดก่อนนะนี่คือสิ่งที่หนูกลัวแล้วก็แต่หนูก็พูดไปว่า หนูรู้ว่าคุณพ่อกับคุณแม่รักเสือมากเอมมี่ก็พูดโอเคเอมมี่ก็จะรักเสือเหมือนที่พ่อกับแม่รักแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ขอบคุณพ่อกับแม่ที่เขามั่นใจในตัวเอมมี่ต้องขอบคุณ พี่การด้วยจริงๆคือ ตีสองครึ่งอ่ะ <laughs> ตีสองครึ่งไลน์มาหนูก็ตกใจก็ยังไม่กล้าเปิดอ่านก็เลยโทรหาเสือก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ไหนอยู่ทำอะไรทำไมแม่ถึงดูเป็นห่วงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกไม่มีอะไรนะเอมมี่ก็เลยตัดสินใจโทรกลับไปคุยค่ะก็บอกว่าอยากให้เสือเขาโตด้วยตัวเองอยากให้เสือเข้ามาทางเส้นวงการบันเทิงด้วยตัวของเสือเองแล้วเสือเขาอยากมาเล่นละคร
ดึกดึกดื่นดื่น
หนูก็บอกหนูก็เลยขำหนูก็บอกพี่การอำหนูใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะหนูมีความรู้สึกว่าหนูสามารถหาผู้จัดการที่ดีกว่าหนูได้พี่การบอกไม่เอาไม่เอาการไม่เอาเอาการจะเอาเอมมี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้แม่พูดดีกว่าเนาะว่าทำไมถึงอยากได้เอมมี่
ไม่เอาบอกไม่เอาไม่เอา มันไม่ใช่แบบว่าอะไรนะอยู่ดีวันนั้นคือไม่ได้นึกถึงใครไม่เคยทักไปหาใครอะไรอยู่ดีวันนั้นคืนนั้นน่ะดึกดึกอะนะ
ค่ะ
ก็ทักไปเอ็มมี่ช่วยเสือด้วย
<laughs> ใช่เสือหนูตกใจมาก
<laughs> อยู่ดีกันก็แบบว่าเอ็มมี่ช่วยเสือด้วยแล้วเอมมี่ก็โทรไปหาน้อง่อะไรเงี้ย
ใช
ใช่ป่ะเสือ อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเขาบอกว่าเดี๋ยวหนูหาผู้จัดการให้อะไรเงี้ยแต่บอกว่าไม่เอาไม่เอาเอ็มมี่แหละ คือแบบว่าน้องเสือเขา แบบมีความที่แบบมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นแบบเกี่ยวกับในวงการบันเทิงที่ไม่ใช่แค่นักร้องเงี้ยคือเป็นนักแสดงแต่คือทางพวกการเป็นกับเสกเนี่ยจะเป็น กลุ่มนักร้องศิลปินนักร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้านวงการแสดงนักแสดงอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องอันก็เลยบอกเอ็มมี่ช่วยดิ
แล้ววันนั้นเอมมี่ก็เลยงั้นยังไม่ต้องเซ็นสัญญาก็เลยเอ้ยลองพิสูจน์ตัวเองก่อนก็เลยเอาพัดกับฮันนี่เข้ามาช่วยกันหน่อยว่าจะเอ้ยจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลย หางานให้เสืออีเวนต์เนาะประมาณ 3-4 งานได้ตอนที่เรายังไม่ได้เซ็นสัญญานะคะแล้วบังเอิญก็มี Facebook เขาโพสต์หานักแสดงแล้วเขาก็พูดว่าถ้าเป็นนักแสดงต้องกล้าที่จะ cast แล้วหนูก็เห็นแบบดาราผู้จัดการหลายๆคนเขาก็ทักเข้าไปแล้วแบบเขาก็ดูแลศิลปินดังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่าอุ๊ยถ้าเขาเอาไป cast เราคงไม่ได้แน่เลยหนูก็เลยตัดสินใจงั้นไม่เป็นไรงั้นเสือเข้าไป cast สรุปว่าเสือได้ละครพอได้ละครเสร็จปุ๊บหนูก็กลัวแล้วไงเฮ้ยเขาได้ละครหนูก็กลัวว่าจะเสียเพชรเม็ดงามไป <laughs> ก็เลยเอาสัญญาให้ดูก่อนเนาะว่าเป็นแบบนี้แบบนี้โอเคไหมแม่โอเคไหมทั้งคู่โอเคเอมมี่ก็เลยตัดสินใจเซ็นสัญญาแล้วก็บอกว่าโอเคนะวันนั้นเอมมี่เป็นผู้จัดการเสือจริงๆ
วันนั้นเกิดขึ้นวันไหนครับผม
โอ้ย2 เดือนแล้วเนาะถึงยัง
ตอนคุยกันกับแม่เหรอคะ2 เดือนแล้วค่ะ2 เดือนหนูก็ยังไม่คิดอะไรก็คือแบบหนูก็ กลัวไงอย่างที่บอกว่าพ่อเขาเป็นศิลปินแนวหน้าแล้วหนูเป็นใครอ่ะใครๆก็มองว่าเป็นตัวตลกของวงการแล้วจะไปดูแลลูกเขาได้หรออะไรอย่างเงี้ย มีแต่ข่าวเฉาทำอะไรก็โดนด่าแล้วถ้ายิ่งบอกมาว่าโอ้เป็นผู้จัดการเสือโดนแน่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็คิดก็เลยตัดสินใจเอาว่าลองหางานให้น้องก่อนก็ได้อีเวนต์ไป4งานแล้วก็งานพิธีกรแล้วก็มีรายการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เนี่ยแหละพอได้ละครปุ๊บหนูก็เริ่มกลัวแล้วไงเริ่มกลัวว่าอุ้ยแล้วถ้าเกิดว่าเขาเอาน้องไปอ่ะเราแล้วหนูต้องเอาน้องนะไปกดสิว <laughs> ไปแบบทุกอย่างอ่ะแล้วแบบก่อนจะไปทำงานหนูก็ต้องจ้างช่างแต่งหน้านะอะไรเงี้ยคือหนูให้น้องออกไปแบบ perfect ไม่ใช่ให้น้องออกไปคือหนูดูแลทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะหนูเลยมีความรู้สึกว่าอุ้ยแล้วสิ่งที่เราทำมาคือหนูเชื่อว่าเสือไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนตอนแรกคุยกันว่าพี่จะไม่เปิดตัวว่าพี่เป็นผู้จัดการนะจนกว่าเสือจะสำเร็จและสามารถไปได้สุดของชีวิตแล้วอะไรเงี้ยพี่ค่อยออกมาเปิดตัวแต่ด้วยความที่แม่เขาก็เมตตาเอมมี่มากก็เจอกันที่บ้านบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาดูแล ก็ไปกินข้าวกันแม่
ใช่แล้วก็ไปโพสหนูก็เลยตัดสินใจโพสต์รูปขอบคุณแม่แค่นั้นเอง
ใน part ของผู้จัดการกับนักแสดงสังกัดคุยกันยังไงบ้างพอตอนวันนั้นตกลงว่าเป็นผู้จัดการกันแล้ว
น่ะคุยกัน
เขารู้ว่าเอมมี่ดุ
อืมครับ
อยากลองให้เสือ
ได้ไหมได้ไหมร้อนใช่ไหมยกขยับเข้ามาไหม
อ่า
เออเขาเถอะไปยัง
ได้เลย
ร้อน
ต้นมะพร้าว เอาอีก
เขาเถอะไป
ครับ
เออ
ขอบคุณครับผม
โอเคเออโอเคอ่ะ
อ่ะ
ติดไหมคะ
ขอบคุณค่ะคุณพัท
ได้
หนูเข้ามาอีก อีกนั่งหนูนั่งสัมภาษณ์ด้วยเลยแล้วนะ
เออเออ
อันนี้โอเคแล้วครับ
อ่ะโอเค
เออโอเคโอเค
ได้ไหมโอเค
ได้ไหม
ถามใหม่
เสือรู้สึกไงครับพอตกลงว่าเขาเป็นผู้จัดการเรารู้สึกยังไงครับ
เสริมมือลง
ก็รู้สึกดีนะเพราะว่าคือ ผมมุ่งมั่นที่อยากจะเข้าวงการมาสักพักแล้วครับตั้งแต่กลับมาจากอเมริกาแต่ว่าก็แบบไม่มีใครที่จะแบบ เสนอผมเข้าไปได้อย่างเต็มตัวครับแล้วพอคุณแม่ก็ได้คุยกับพี่เอมมี่ผมก็รู้สึกดีนะเพราะว่า
คือว่าคุยกับเอมมี่คนครั้งเดียวคนเดียวเลยด้วยนะ เออ
คือที่จริงเนี่ยคือตอนผมไปออกรายการอะไรเราก็แบบไปหา connection ใหม่ๆครับกับคนที่อยู่ในวงการแบบนี้แต่ว่าคือก็ไม่ได้ไปคุยอะไรซีเรียสอะไรมากขนาดนั้น เสร็จแล้ววันหนึ่ง สักไม่กี่เดือนที่เราก็ได้คุยกับพี่เอมมี่พี่เอมมี่ก็คือผมก็รู้จักพี่เอมมี่จากรายการรายการหนึ่งนี่แหละก็สักประมาณ2-3 ปีที่แล้วครับแต่ว่าก็ไม่ได้ติดต่อกันอะไรมากครับก็
ใช่ เพราะว่ากลับไปเรียนที่อเมริกา
ใช่ผมอยู่ที่นู่นก็แบบทักกันบ้างว่าเป็นไงบ้างครับมีงานอะไรบ้างอะไรบ้างเสร็จแล้ว คือพอได้คุยกันซีเรียสแล้วก็แบบก็ลงตัวมากขึ้นก็ได้รู้จักพี่เขามากขึ้นเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ค่อยได้รู้จักอะไรกันเลยแค่เคยเจอครั้งเดียวที่รายการนี้นะครับแล้วก็พอได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วพี่เอมี่ก็แบบดูแลดีก็ผมก็รู้ว่าเห็นว่าเขาแบบดูแลดีจริงๆเขาแบบเขา professional มากจาก
เขามีความ มุ่งมั่นนะ
ในงานเนี้ยครับแล้วก็พอเขาหางานให้ผมได้แบบงานแรกๆกับงานพวกงานอีเวนต์แบบเนี้ยมันก็เป็นอะไรใหม่ๆที่ผมเพิ่งได้เข้ามาร่วมด้วยครับก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีใจที่เราก็ทำได้เราก็แบบ ก็ เห็นว่าแบบวันข้างหน้าก็น่าจะมีงานเพิ่มมามากขึ้นพอสมควรงานใหญ่ๆมากขึ้นผมก็เลยแบบตื่นเต้นกับโปรเจกต์ที่แบบจะเกิดขึ้นนะครับ
เราได้บอกพี่ไหมครับว่าเราอยากได้ทำงานแบบไหน
ไอ้นะครับ
เราอยากได้งานแบบไหนอยากทำงานอะไรในวงการบันเทิง
ผมไม่ได้บอกแบบเน้นงานแบบไหนเน้นแบบงานถ่ายงานละครงานซีรีส์อะไรผมไม่ได้บอกครับผมก็แบบ ตามที่เขาหามาได้แบบแต่พี่เขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมอยากแบบอยากจะเข้าไปทางไหนแบบเนี้ยเขาก็หางานไม่ได้เขาก็ไม่ได้หาแบบโอ้งานมั่วนู่นนี่เขาก็หาแบบมันต้องเป็นงานที่แบบเหมาะกับผมจริงๆเขาเลยหามาให้อะครับ
อย่างเมื่อกี้พี่เขากังวลว่าข่าวเขาอาจจะเป็นผู้จัดการไม่ดีหรือเปล่าเรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าแบบตามจากใจผมเลยครับผมเขาเป็นผู้จัดการที่ดีครับเพราะว่า คือตามที่ผ่านมา3-4งานพวกอีเวนต์พวกนี้แล้วก็พาไป cast พาไปทำนู่นทำนี่ดูแลนอกงานครับแบบรักษาตัวเองบุคลิกภาพกับ
ใช่
ทำหน้าด้วยอะไรประมาณเนี้ยคือเขา take care ดีจริงๆคือไม่ได้แบบ ไม่ได้แค่แบบมาเซ็นสัญญาแล้วก็แค่ไม่ได้ทำอะไรคือเขาแบบดูแลดีจริงๆแล้วเขาก็แบบ
ไม่ปล่อยปละ
ทักมาในไลน์ตลอดผมก็ <laughs> ไม่ได้ตอบเยอะขนาดนั้น <laughs> คือผมไม่ได้เป็นคนตอบไลน์เยอะขนาดนั้นแต่ว่าพี่เขาทักมาตลอดนะครับทักมาว่า
เช็ค
เออใช่เช็คเช็คใช่
อยู่ไหนอยู่บ้านไหมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่แล้วพอมามีงานอะไรเขาก็ต้องบอกจะบอกล่วงหน้าอยู่แล้วว่าให้เตรียมพร้อมนะให้วันนี้ต้องตื่นกี่โมงอะไรประมาณเนี้ยคือมันเป็นระบบมากๆอะ
ห้าม
professional มากๆคือแบบไม่มั่วซั่วเลยผมก็รู้สึกดีครับที่เป็นแบบนี้
อันนี้ดูเฉพาะ part การแสดงหรือว่า part เรื่องงานเพลงของเราด้วยครับ
นี่เฉพาะเรื่องการแสดงครับครับ
งานเพลงเป็นเราหรือเป็น
ใช่เพราะงานเพลงตอนนี้คือยังทำกับทีมงานของตัวเองอยู่
สัญญากี่ปีคะ
หนูเซ็นไปแค่3 ปีเอง
ครับ
จริงๆตอนแรก2 ปีค่ะ2 ปีแล้วก็เลยลองคุยกันใหม่ก็เป็น3 ปี
อันนี้คือพี่ขอถามผลประโยชน์คือแบ่งเป็น70-30เหมือนผู้จัดการทั่วไปไหมครับ
ใช่เหมือนทั่วไปค่ะแต่ก่อนที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาเอ็มมี่เอาน้องแค่20%เอง
อืม
อือฮึแล้วก็แบบไม่ใช่ว่าแบบ แล้วหนูก็ให้บางงานค่ะโอนเข้าน้องเลย
อืม
ไม่มีแบบมุบมิบไม่มีแบบรับลมคมในแล้วก็ให้น้องโอนกลับมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเปิดเผย open มากแล้วก็
ใช่ใช่ครับ
แค่ด้วยความที่น้องเป็นวัยรุ่นเอ็มมี่จะกลัวน้อง hang out บ่อย
อืม
อ่าฮะถ้าพรุ่งนี้รู้ว่ามีงานเสือต้องห้ามดื่มเสือต้องห้าม hang out เสืออะไรเงี้ยคือเขาฟังหมดเขาไม่ดื้อ แต่เขาบอกว่ารู้ใช่ไหมทำงานคือทำงานถ้าพี่ดุคือดุเขาก็จะเข้าใจ
ตลอดระยะเวลา2 เดือนที่ผ่านมาส่วนมากเป็นงานประเภทไหนอะครับ
ก็เป็นอีเวนต์มากกว่าเนาะพอเป็นอีเวนต์แล้วก็พอไป
ใช่ครับใช่
casting ละครได้ก็มีผู้ใหญ่ที่กำลังจะทำละครอีกพอไป casting ละครน้องได้เป็นพระรองค่ะอ่าฮะแล้วก็ พอมาที่ผู้ใหญ่กำลังจะทำละครเราก็กำลังจะให้น้องเป็นพระเอก กำลังคุยกับผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างดูเมตตาน้องมากค่ะ
แม่ว่าไงบ้างครับ2 เดือนที่ผ่านมาผู้จัดการคนนี้
การปล่อยเลยเพราะว่าการจะไม่ยุ่งเพราะว่าที่การคุยกับเอมมี่คือ การไม่อยากให้เสือเขาติดภาพการกับเสให้เขาเป็นแยกไปของเขาไปให้เอมมี่ไปจัดการ ทุกวันนี้จะคุยอะไรก็จะผ่านเอมมี่ด้วยนะ ว่าแบบเอมมี่อย่างนี้บอกให้หน่อยอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราก็ต้องให้เกียรติเขาอะไรอย่างนี้เพราะว่า เขาน่าจะเชื่อฟังกันมากกว่า
พี่การกลัวคนติดภาพเราไหมครับว่าด้วยความที่เสือเป็นลูกของพี่เสกพี่การอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนนี้ซึ่งได้บอกไงคะว่า อย่าคิดเรื่องว่าเป็นลูกเนี้ยให้ดูผลงานที่น้องเสือกับเอ็มมี่เขาทำกันเพราะพี่ไม่ยุ่งจริงไม่ยุ่งชิ้นงานไม่อะไรเลย
เวลามีอะไรแม่ก็จะบอกว่าแบบเอมมี่เรื่องนี้คุยให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางที
เพราะว่าพูดไปแล้วว่าจะไม่แตะเลยถ้าเป็นเรื่องนี้นอกจากเพลงอะไร
ใช่ ถ้าเป็นเรื่องเพลงเรื่องอะไรเงี้ยเอมมี่ก็จะไม่ยุ่งทางนี้ค่ะเอมมี่ก็จะมีแค่เป็นอีเวนต์แล้วก็ละคร อ่ะฮะแล้วก็งานอื่นๆที่เอมมี่สามารถหาให้น้องได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ทุกอย่างต้องเหมาะสมกับลูกเขาคือเอมมี่จะคำนึงตลอดว่าเขาคือลูกศิลปินนะ <laughs>
อย่าไปคำนึงอย่างนั้นก็บอกว่าให้แยกไงให้แยกออก
อะไรเงี้ย ใช่แต่ด้วยความที่อย่างที่บอกว่าหนูไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งในวงการหนูอะถูกตาหน้าไว้ว่าก็แค่ตัวตลกในวงการมันเลยทำให้หนูรู้สึกกดดันเพราะฉะนั้นถ้างานแต่ละงานสมมติว่าถ้าจะต้องทำโปสเตอร์เสือหนูจะขอดูโปสเตอร์น้องหน่อยได้ไหมพี่คะขยับน้องขึ้นมาไว้ตรงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือจะแบบจะเกรงใจตรงนี้ด้วยมากๆค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจ บอกไม่รู้กี่ครั้ง
ถาม ถามเสือนิดนึงตอนที่มันมีข่าวว่าจริงๆคนก็ลืมไปว่าเอ้ยเสือจริงๆเสือเป็นลูกในท้องเอ้ยเป็นพ่อ
ครับ
ไม่อย่างภาพที่ลงไปล่าสุดคนก็หลายคนก็เม้นบอกว่าเสือเป็นพ่อของเด็กในท้องเอมมี่หรือเปล่า
เออ
หนูก็ไม่เข้าใจเนาะ
ที่ถามแบบชาวบ้านเลย
เออ
เออตอนนั้นเสือรู้สึกยังไงบ้าง
คน
ผมก็รู้สึก แบบตอนแรกก็รู้สึกงงๆนะเพราะว่านึกว่ามันไม่จริงครับแต่ว่าคือพอเห็นคนคอมเมนต์เรื่อยๆอะไรแบบนี้มันก็รู้สึกเครียดนะรู้สึกกังวลนิดหน่อยเพราะว่าแบบคนมาคิดอะไรแบบนี้ทำไมแบบผมก็เลยอยากจะบอกว่าแบบก่อนเราอ่านคอมเมนต์ก่อนเราอ่านอะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องคิดว่ามันเป็นจริงได้หรือเปล่าคือแบบนี้มันก็คือ แบบตามที่ผมพูดนะครับคือผมเคยพูดว่าผู้หญิงกับผู้ชายมาทำงานด้วยกันเนี่ยมันคือเราอยู่ในฐานะพี่น้องกันก็ได้เราอยู่ในฐานะแบบคนทำงานด้วยมันไม่ต้องไปอะไรมากกว่านั้นคือมันเป็นเรื่องที่
ใช่
ปกติมากๆเลยครับแบบเรื่องแบบนี้มันคือเราไม่ต้องเชื่อมโยงอะไรมากกว่านั้นเลยผมกับพี่เอมี่ก็เป็นแบบเป็นฐานะพี่น้องกันรู้จักกันอะไรแบบเนี้ยคือไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแบบถึงต้องไปเชื่อมโยงขนาดนั้นเลยผมก็เลยคิดว่าเป็นอะไรที่แบบ ไม่น่าคิดเลยครับแบบเนี้ยใช่
จริงๆเสือเครียดไหมเวลาพอคนคอมเมนต์เยอะๆตีความไปเองคิดไปเอง
คือผมไม่ได้อยากไปอ่านคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยครับคือที่ผมเครียดคือแบบ แบบมีคนรู้จัก มาแบบมีเพื่อนๆมาคุยว่าเอ้ยข่าวนี้เป็นอะไรอะไรประมาณเนี้ยคืออันนั้นอ่ะทำให้ผมไม่ค่อยสบายใจแต่ว่าคือผมก็ต้อง ค่อยๆบอกเขาว่าเออมันเป็นมันไม่จริงอะไรประมาณเนี้ยครับแต่ว่าคือพวกคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ยคือ ผมก็คุยกับพี่เอมมี่แล้วพี่เอมมี่ก็บอกว่าต้องให้ทำใจยังไงอะไรแบบนี้เพราะว่าพี่เอมมี่เขาก็ในพวกคอมเมนต์เนี่ยพี่เอมมี่โดนโจมตีมากกว่าผมเยอะเลยใช่ไหมครับแล้วพี่เอมมี่ก็แบบ ก็บอกให้ผมว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมใน part ของพี่กานต์นะครับพอคนคอมเมนต์ไปอย่างนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
ในความคิดของกานต์ก็คือเกรียนก็คือเกรียนอะนะก็คือแบบ คุณยังไม่รู้จักเขาเลยว่าคุณแบบ กล้าด่าได้ยังไงโดยที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยสัมผัสไม่เคยแม้แต่คุยเห็นแค่ในโซเชียลหรือในจอทีวี คนเรามันไม่ได้ดูแค่เฉพาะแค่โพสต์นะ
อืม
มันต้องการไม่เคยรู้จักเอ็มมี่มานานอะไรเงี้ยก็เพิ่งแบบเนี่ยมาใกล้ชิดกันตอนหลังเนี่ยก็รู้ว่าเขาเป็นคนจริงจังเรื่องงานแล้วก็เป็นคนที่รับผิดชอบแล้วก็เป็นคนที่ดีอ่ะเป็นคนที่ดีคนนึงก็สัมผัสเขาจริงๆ เพราะว่าปกติก็ไม่เคยติดตามข่าวใครแล้วติดตามข่าวแต่ตัวเอง <laughs> แต่ไม่ค่อยรู้ background แต่คือใน part ของการคือแบบ ถ้าเขาดีกับเราเนี่ย background เขายังไงมันก็ไม่เกี่ยวค่ะ
อืมเพราะว่าในคอมเมนต์ก็โยงไปถึงพี่เสกด้วย หรือจะเป็นพี่เสกอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้พี่กานต์ซีเรียสไหมครับหรือว่ายังไง
พวกนี้ เพ้อเจ้อไร้สาระค่ะอย่าไปสนใจบ้าหรือเปล่า นี่เขาไอ้นี่นะเขาแบบจริงจังมากการบอกดุไปเลยอะไรเงี้ยแบบ การบอกว่าการไม่แตะนะอยากทำอะไรก็เชิญไปเลยเพราะว่าขอให้แยกการกับเสกออกจากใน part การแสดงของเสือ
อืม
เพราะว่าการไม่อยากให้แบบว่าเป็นโลโก้การเสกเสืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอยากเป็นด้วยตัวเองอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างเอมมี่พอคนตีความผิด เข้าใจผิดเรารู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกปวดหัวเรื่องเสือก่อน <laughs> เพราะว่าเขาเริ่มเครียดกับคนรอบข้างใช่ไหมคะเอมมี่ก็ถามเขาว่ารักพ่อกับแม่อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยยังอยากจะโตด้วยตัวเองอยู่ไหมเขาพอเขาตอบว่าใช่เอมมี่ก็อธิบายทุกอย่างเลยว่าเสือลองย้อนกลับไปดีๆว่าคนที่โดนโจมตีเป็นใครณวันนี้มันจำเป็นไหมที่เอมมี่จะต้องมานั่งโดนด่าเพราะเรื่องเอมมี่กับเสือหรือเรื่องเอมมี่โลโซอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอมมี่เลยมีความรู้สึกว่าเอาใหม่เริ่มต้นใหม่จูนก่อนอ่าฮะแล้วก็เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่เครียดมากที่สุดคือเอมมี่นะอะไรเงี้ยแต่พอคุยกันแล้วน้องก็บอกเออจริงด้วยแล้วเขา get กับคำพูดของเราคือหนูรู้สึกว่าเราสองคนทำงานง่ายเราใช้ภาษาเดียวกันคุยกันมันก็เลยอะไรแบบไม่ยากและอย่างหนึ่งเขาไม่ดื้อแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาจะไม่มาก้าวก่ายเลย
ไม่ก้าวก่าย
แบบยกให้แล้วคือจะทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
ให้ไปเลย
ให้ไปเลย
ฮะ
จริงเอาอันนี้ให้ไปเลยจริงบอกเสือบอกไอ้นี่
แม่บอกรีบๆมาเอาไปจัดการเลยจะทำสัญญาเมื่อไหร่อะไรอย่าง
เอาไปเลย
พี่กานต์ทำไมถึงไว้ใจพี่เอมมี่อะคะบางคอมเมนต์แบบ
เงี้ยค่ะ
ไม่รู้นะว่าคืนนั้นอยู่ดีๆคือ
คอมเมนต์แรงอะไร
คือความมุ่งมั่นในใจเราลึกๆอยู่แล้วคือน้องเสืออยากเป็นนักแสดงใช่ไหมฮะ กานต์ก็เอ๊ะแล้วแต่กูจะไปติดต่อใครว่าอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ อยู่ดีทักหาเอมมี่เฉยเลยทั้งที่ไม่เคยทักเนาะ
ใช่ค่ะ
เอ็มมี่ช่วยเสือด้วย <laughs> นี่เขาโทรมาหาเสือเป็นอะไร
นึกว่าแบบเสือเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตกใจ
คือแค่นี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าผู้หญิงคนเนี้ยไม่รู้ทำอะไรอยู่ดึกๆดื่นๆรีบโทรกลับมาแค่นี้มันก็พิสูจน์ให้เห็นว่าใจอ่ะจิตใจของคนเนี้ย เขาเป็นยังไงไม่ได้รู้จักสนิทสนมอะไรกันเลยแค่รู้จักผ่านรายการ แลกไลน์กันว่าเอ็มมี่ช่วยเสือด้วยครั้งเดียวไม่เคยติดต่อกันเลย แล้วเขาก็แบบรีบโทรมารีบติดต่อมาแบบตีเท่าไหร่แล้วไม่รู้เนาะตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยคือแค่เนี้ยก็รู้แล้วว่าเขาจริงใจ เพราะฉะนั้นการว่าเมื่อเขาจริงใจทุ่มเทได้ขนาดนี้เขาต้องทำให้เสือสำเร็จได้
ให้เอมมี่ยืนยันอีกทีว่าเรากับน้องเสือเป็นแค่ผู้จัดการกับ
เอมมี่กับเสือเป็นผู้จัดการจริงๆค่ะเป็นพี่น้องเป็น
นักแสดง
คือเป็นมากกว่าที่ทุกคนเขาตีความไปแล้วอ่ะคือหนูสองคนคือใจกับใจอ่ะ
เหมือนเป็นญาติ นี่เขาเป็นโลโซไปแล้วนะคือครอบครัวโลโซจริงๆอ้าวอันนี้แล้วเนี่ยไปกินข้าวกันกับเสกบ่อยๆตลอดอยู่แล้ว
คือแล้วหนูก็จะเรียกพ่อเสกว่าพ่ออยู่แล้วเรียกพ่อมาสี่ปี5 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูก็จะเป็นของหนูแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็เจอกันอะไรเงี้ยหนูกอดพ่อแบบคือหนูไม่มีพ่อเนาะก็รักเขาเหมือนพ่ออยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
งั้นพี่ขออนุญาตถามคนก็เลยมองว่ามันเป็นการสร้างกระแสหรือเปล่า
จริงๆแล้วอะคำว่าสร้างกระแสหนูต้องขอบคุณทุกคนมากกว่าหนูโพสต์ในที่ของหนูใช่ไหมแต่คนที่สร้างกระแสให้หนูคือคอมเมนต์เพราะฉะนั้นนะวันนี้หนูขอบคุณทุกคนมากๆที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาคอมเมนต์ให้หนูคือหนูพูดจริงๆหนูพูดจากใจวันนี้วันพระใช่ป่ะ <laughs> วันนี้วันพระเนาะคือพูดจริงๆจากใจคือ
ถวายสังฆทานด้วย
ทุกคนต่างหากที่กำลังสร้างกระแสให้กับหนูขอบคุณมากๆที่ทำให้หนูไม่ตกกระแสเลยขอบคุณมากด่าได้แต่อย่าแรงให้เช็คบัญชีด้วย
พี่เสกว่ายังไงบ้างครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา
พี่เสกเขา คือเขาไม่รู้รายละเอียดก็บอกว่าอ้าวเรื่องอะไรกันบอกอ๋อเรื่องสองคนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่คิดอะไรมากเพราะว่าเขาไม่ได้รู้ดีเทลไงเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นโทรศัพท์อย่างงี้ไงแต่ก็บอกเขาว่านี่เมื่อกี้ก่อนออกมาเขาก็บอกอ้าวไปเขาก็รับรู้หมดค่ะ
แต่เขามองว่าแบบพี่เอมมี่ก็แบบตอนแรกโพสต์แบบกำกวมคนก็เลยแบบ
ไม่กำกวมนะเพราะว่ามันเกิดจากความรักกันนะถ้าเกิดไม่รักกันการเขาจะโทรมาหา
คิดไปอะไรเงี้ย
มีสิ
เช็คเหรอว่าเป็นอะไรตอนตีหนึ่งตีสอง ถูกป่ะ
เพราะตอน
จริงๆถ้าเป็น คนอื่นใครเขาจะมาโทรกลับเป็นพี่พี่ก็ไม่โทรเหมือนกันอ่ะอันนี้พูดตรงจริงป่ะ
จริงๆจริงๆรูปนั้นอ่ะแม่โพสต์แล้ว
อ่ะ ใช่โพสต์ไปแล้วตั้งแต่
รอบนึง แม่โพสต์แล้วรอบนึงค่ะ
เป็นเดือนแล้วมั้งเนาะ
อ่าฮะแล้วด้วยความหนูโทรศัพท์พังไงยังไม่ได้โพสต์ ก็เลยปีใหม่แล้วมาหาพ่อกับแม่พอดีก็เลยได้เจอกลับมาเห็นรูปนั้นก็เลยโพสต์ขอบคุณพ่อกับแม่หนูรู้สึกว่าคำพูดที่หนูเขียนอ่ะคือชัดเจนทุกคำนะขอบพระคุณที่เชื่อมั่นในตัวหนูหนูจะรักเสือเหมือนที่พ่อแม่รักแล้วหนูกำกวมตรงไหนอ่ะ
เออนี่งกด้วย
คือหนูมองว่าคำว่ากำกวมคือคุณต่างหากที่ไม่เปิดใจรับเอมมี่มากกว่า
ทุกอย่างที่มันเกิดจากความรักเนี่ยมันดีหมดแต่ถ้าทุกอย่างมันเกิดจากเพราะผลประโยชน์เนี่ย มันไม่รอด พี่เลยต้องพาเอมมี่ไปปลอบใจหรือจะพาไปทะเล
พี่กลางคะเห็นบอกว่า
สุดท้ายแล้วพี่การ
ตอนแรกน้องเสือค่ะจะต้องดูแลพี่เสกผู้จัดการพี่เสกด้วยตอนนี้น้องมาเป็นศิลปินแล้วแล้วใครจะเซตระบบให้พี่เสกยังไง
พี่ไงพี่
ไม่คือเรื่องงานวงดนตรีเนี่ยผมไม่ได้ดูมาสักพักแล้วครับคือ
เพราะว่าเขาทำงานของเขา
ผม ผมดูตั้งแต่กลับมาจากอเมริกาถึงประมาณโควิดล็อกดาวน์ครั้งแรกครับประมาณเดือนมีนาปีที่แล้วใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ขอว่าขอออกมาทำงานตัวเองมากกว่าครับมาโฟกัสงานตัวเองมากกว่าก็เลย ยกหน้าที่นั้นให้พี่อีกคนนึงเขาก็มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวอีกคนหนึ่งแล้วครับแล้วตอนนี้ผมก็ใช่แล้วตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ทำงานคอนเสิร์ตแล้วแต่ว่าก็
มาช่วยดูแล ไปบางวัน
บางคืนที่แบบว่างๆก็ไปแจมด้วยอะไรประมาณนี้แต่คือไม่ได้ไปดูไม่ได้เข้าไปทำงานไม่ได้ไปรับงานอะไรประมาณนี้ครับก็มาทำงานกับพี่เอมมี่แบบเต็มตัวเลย
โอเคเอมมี่ฝากทิ้งท้ายนักศิลปินในสังกัดเราฝากขายงาน
ก็ หนูฝากยามาเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะคะ <laughs> เขาเป็นศิลปินเบอร์แรกแล้วก็ เปิดใจรับหนูหน่อย เปิดใจรับเสือหน่อย คือคนคนหนึ่งเขาอยากจะโตด้วยตัวเอง คนคนหนึ่งเขาอยากจะเข้าไปอีก step หนึ่งด้วยตัวเอง ก็อยากให้ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ทุกๆช่องนะคะ ทุกรายการนะคะ ละครทุกเรื่องนะคะ หนูกับเสือยินดีที่จะรับใช้ค่ะ แล้วก็เมตตาพวกเราหน่อยนะคะ
ขอบคุณค่
ครับผมค
ขอบคุณค่ะ
ะ
รับ
ขอยืนสามคนได้ไหมครับอาจจะพูดอีก
เอ้ย
อ่ะโอเค
ไม่ได้โขกหัวใครใช่ไหม
อ่ะกล้องลายเสือไม่ใช่กล้องลายเสือกล้องต่อ
ต้องเอาอันนี้ออกได้ไหมเนี่ย
เอาออกได้ครับออกได้ครับออกได้ครับ
เออมันแปลกๆนะเหงื่อแตกเลย